สวัสดีค่ะอันนี้เราขอเปิดกล้องกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อะไร ละมุนอันนี้นั่งกินกันอยู่ โอเคเรามารีวิวร้านละมุน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาเดินตลาดวันอาทิตย์นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชม เสื้อผ้าข้างในกันนะทุกคน แล้วตอนนี้ก็ฝนตกนะทุกคน เราก็มีอุปสรรคมากเลยในการ เนี่ยหกสิบบาทนะทุกคนโคตรถูกเลย นี่สวยๆเต็มไปเลยเต็มไปหมดเลยเลือกแล้ว ยี่สิบบาทกับหกสิบบาทนะทุกคนโคตรขาวเลย
ยี่สิบบาท
ขาวมากเลยนะทุกคน นี่ สวยมากนะ
อันนี้เป็นเดท
นี่ทุกคนเป็น oversize นะทุกคน มันจะทำให้เราดูดีขึ้น หรือเปล่านะ
โอเคค่ะแล้วก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าเพื่อนๆทุกคนได้ชุดแบบไหนกันไปบ้างนะคะ โอเค
ได้ นี่นี่ไงเขาบอกชุดเลย เออ นะคะราคาอยู่ที่สี่สิบบาทสามตัวร้อย
โคตรเข้าเลยอันนี้มาจริงปะ
จริงอันนี้จริงเอาเลย
เฮ้ยมึงลองดูดิลองใส่ดู
ใช่ไหมทุกคน
รอจ้า เรียก
เอามือใส่ไหมล่ะ
เออเออเฮ้ยวางตรงไหนตรงไหน นี่ อ๋อ
เนี่ยทุกคนเนี่ยสามคนก็หนึ่งร้อยบาทเอง
ใช่ นี่ค่ะเอาเบอร์บีมจริงค่ะพี่
มีเยอะเลยนะทุกคน
อันนี้เออหนึ่งร้อยหยวน ฮัลโหลโอซาโอซาขนาดนี้เวลา
เยอะมากนะทุกคน
ไม่ไม่มี หมออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่ก็คือของเล่น นี่เราจะแบบ
ของนี่ก็คือ เหมาะกับเราไหม
เหมาะมาก
สวยมาก
สุดๆเป็นอาบังเลยอ่ะ
มันดีมากๆเลย
เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ
เราว่าจะซื้อตัวนี้ได้กี่บาท
ตอนนี้ราคากี่บาทคะ
ตัวละหกสิบนะทุกคนโคตรถูกเลย
มันเป็นผ้าร่มหรือเปล่า
ใช่ทุกคนเหมาะกับเรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเสื้อเชิ้ต
ทำไมเขาบอกผ้าร่ม แต่ตอนนี้ฝนตก
คนนี่คือเสื้อเชิ้ต สำหรับคนเทสดีแบบเราแล้วทุกคน อ่ะดูมาทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะ
ป้าตอนนี้มันเหมาะกับเธอมากๆเลย
อันนี้ตัวละสี่สิบบาท ถูกมากนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่า
ใช่
มือสองหรือว่ามือสิบมืออะไรนะ สิบบาท
คนตัวละสิบบาท
ตัวละสิบบาท
ว่า มีอะไรบ้าง
นี่คือรองเท้ายี่ห้อนะทุกคน คือจะเป็นของไน
อันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ
นี่นะทุกคนนี่ที่
แพนด้า
นี่โคตรใหญ่เลย เราก็ซื้อไม่ได้สักคู่เลย
คู่นี้มันเหมาะกับเธอนะ
ไปกันเถอะทุกคน ไหนไปร้านอื่นกันดีกว่า
กระทั่งการรถไฟแห่งประเทศไทย ยกเลิกการเดินรถไฟสายสงขลา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป โดยในปัจจุบันยังหลงเหลือเพียงตัวสถานีเก่าอายุนับร้อยปี ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประจักษ์หลักฐานของอดีตแห่งความทันสมัย
โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็จะให้เพื่อนๆทุกคนไปทำ challenge ซื้อของในตลาด รถไฟเก่า ตลาดวันอาทิตย์ในงบ ยี่สิบ บาทค่ะ เดี๋ยวรอไปดูกันว่าทุกๆคนจะไปซื้ออะไรกัน
บาทเข้าก่อนตอนนี้
อันนี้คืออะไรคะ
นี่ใช้สำหรับคนเทสดีนะ ห้าบาท เทสดีด้วยมุกน้อย สวยมากนะทุกคนแบบ
โอเคซื้อแล้ว
ทุกคนเราได้เสื้อยืด ตัวหนึ่งยี่สิบบาทโคตรจะถูกแล้วก็ขาวมากนะทุกคนอันนี้เพื่อนเราก็ได้ทุกคนเลย
เออ นี่นะคะ เราก็กำลังจะไปหาของกินกัน
ใช่แล้วอยู่ด้านหน้า
สงขลามีอะไรดี นี่ค่ะ สงขลามีตลาดนัด วันอาทิตย์
เราต้องรีบตื่นหน่อย
ใช่คือเรียกกันอีกอย่างว่า ตลาดรถไฟ
ที่จริงเราต้องมาตั้งแต่ตอนเช้านะเพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก
ได้แล้ว ใช่แล้วค่ะ
แต่มันจะมีสินค้าที่ถูกมากแล้วก็ดีสามารถเอาไปใช้ได้ และนี่ก็เป็นของดีจังหวัดสงขลา ที่เราอยากจะนำเสนอให้ชาวเศรษฐกิจพอเพียงทุกคน รู้จัก
พ่อค้าไม่เคยซักท่านให้คุณภรรยาช่วยซักเอาซักให้ไหม